ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarAutoMaster แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์และอากาศยานจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่รุ่นหนึ่งที่ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศปากีสถานและประเทศพันธมิตรหลายประเทศในปี 2026 นั่นคือ F-7PG เครื่องบินขับไล่ที่แม้จะมีพื้นฐานมาจากเทคโนโลยียุคสงครามเย็น แต่ก็ยังคงถูกปรับปรุงและประยุกต์ใช้อย่างต่อเนื่องให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน F-7PG เป็นรุ่นปรับปรุงของ F7 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่จีนพัฒนามาจากเครื่องบินรบ MiG-21 ของสหภาพโซเวียต การออกแบบยังคงความเพรียวบางคล่องตัวและเหมาะกับพันกิจการสกัดกั้นระยะใกล้ จุดเด่นของ F-7PG คือการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายในการบำรุงรักษา ความเร็วระดับเหนือเสียงและต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่ารุ่นใหม่ในตลาด ทำให้ยังคงเป็นที่พึ่งพาได้สำหรับหลายประเทศ ในปี 2026 F-7PG ได้รับการปรับปรุงในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธเรดาร์การควบคุมการบินและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องยังคงใช้โครงสร้างโลหะแบบเดิมที่แข็งแรงและผ่านการพิสูจน์มาแล้วหลายทศวรรษ เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตรุ่น WP-13 ให้แรงขับสูงสุดเกิน 13,000 ปอนด์สามารถทำความเร็วได้ถึงMach2.0 ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม F-7PG สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น PL-5 หรือ AIM-9 Sidewinder พร้อมจรวดอัจฉริยะและปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร เพื่อต่อสู้กับเครื่องบินศัตรูในระยะประชิด เรดาร์ภายในรุ่นใหม่ช่วยเพิ่มความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น พร้อมระบบป้องกันตนเองเช่นระบบเตือนภัยขีปนาวุธและระบบปล่อยเป้าลวงที่มีประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์นักบินยุคใหม่ด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลและระบบควบคุมที่สามารถตอบสนองได้รวดเร็ว มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินและเครื่องบินขับไล่อื่นๆ เพื่อประสานงานในภารกิจรบได้อย่างราบรื่น ความสามารถในการบินระดับสูงรวมถึงการขึ้นบินและลงจอดในพื้นที่จำกัด ยังเป็นจุดแข็งของ F-7PG โดยเฉพาะในสนามรบที่ต้องการความเร็วในการตอบสนอง F-7PG ยังเหมาะสำหรับการฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้น ด้วยคอกพิทแบบ 2 ที่นั่งในบางเวอร์ชันทำให้สามารถใช้ฝึกบินเชิงยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด F-7PG ยังคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเพราะมีราคาต่ำกว่ารุ่นล้ำยุคมาก อีกทั้งยังมีอะไหล่และการสนับสนุนจากจีนที่ต่อเนื่อง แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ล่องหนหรือมีเทคโนโลยีระดับเจเนเรชันที่ 5 แต่ F7PG ก็ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้ในสถานการณ์จริง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ไม่ต้องเผชิญกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อน โดยจำนวนมากของเครื่องที่มีการผลิตและส่งออกไปยังหลายประเทศในเอเชียและแอฟริกา ทำให้เป็นอีกหนึ่งแบบเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในโครงสร้างกองทัพหลายชาติ ในภาพรวม F7PG ปี 2026 เป็นเครื่องบินขับไล่ราคาย่อมเยาที่เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการรักษาขีดความสามารถด้านอากาศไว้ในระดับพื้นฐาน ถึงแม้จะไม่สามารถเทียบชั้นกับเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ๆได้ แต่เมื่อพิจารณาถึงต้นทุนความง่ายในการบำรุงรักษาและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจเฉพาะทาง ก็ถือเป็นตัวเลือกที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา หากคุณชื่นชอบการรีวิวเจาะลึกแบบนี้เกี่ยวกับอากาศยานรุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarAutoMaster เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำเสนอให้คุณก่อนใครในทุกสัปดาห์ครับ